บทที่เจ็ดร้อยเสื้อผ้าข้าราชบริพาร เสือตัวน้อยตัวนี้ใช้พลังเวทมนต์แห่งชีวิต ซึ่งเป็นวิธีการหลบหนีของเลือดยูนิคอร์น มันสามารถเดินทางผ่านอวกาศโดยตรงไปยังที่ห่างไกลหลายพันไมล์ อย่างไรก็ตามฉันไม่ได้เลือกทิศทางที่ถูกต้อง ดังนั้นฉันจึงวิ่งเข้าไปในร่างของคิงมูและกิลินเซินมูของเขาเพิ่งเห็นได้อย่างรวดเร็วว่าชายคนนี้คือคนที่เขาพบในภูเขาคุนหลุนเมื่อหลายพันปีก่อน และเขามีพลังมากกว่าแม่ของเขาด้วยซ้ำ เมื่อคิดว่าไม่พบกลุ่มคนที่ถูกไล่ล่าข้าจึงเริ่มร้องขอความเมตตาโดยไม่รู้ตัว คิงมูหัวเราะอย่างโง่เขลาเลือดของกิลินไหลออกมาและแม้แต่กิลินก็ไม่กล้าใช้มันไปตลอดชีวิตมันไม่ได้ผลเลยสักครั้งมันเจ็บไปหมดและต้องใช้เวลาหลายพันปีเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิต เด็กน้อยคนนี้ไม่ได้รู้สึกลำบากใจเลย เมื่อลากด้วยมือขวาเสือก็ค่อยๆกลายเป็นลูกแมวหยกสีขาวบนฝ่ามือ แต่มีรอยสักราชาที่ชัดเจนตรงกลางหน้าผาก แสงสีทองกระพริบและเสือตัวน้อยก็กลายเป็นสีแดงเลือดจนหมด ภายใต้แสงสีทองมันฟื้นคืนสภาพสมบูรณ์และกลายเป็นรูปลักษณ์ที่มีชีวิตชีวา เมื่อมองดูท่าทางโง่เขลาฉินมู่ก็แตะหัวเล็กๆของมันแล้วหัวเราะตามฉันมาทีหลัง สอไพรมายามองดูสิ่งมีชีวิตในตำนานนี้และหลุดออกไปจากดวงตาของเขาในพริบตา ซึ่งน่าเสียดายเป็ดบินไปที่ปาก แต่ใครจะรู้วินาทีต่อมาขอองค์การหายตัวไปเสียงของเสือน้อยก็ดังขึ้นอีกครั้ง ทั้งสองจึงรีบวิ่งไปทันทีฉันเห็นชายคนหนึ่งในชุดสุนัขป่าถือลูกแมวหยกสีขาว ส่วนอาณาจักรนั้นไม่มีการยิงมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมองทะลุเข้าไปขิ้งมูมองไปที่ชายสองคนที่น่าขนลุกตรงหน้าเขาทำไม ต้องการคว้าจากมือของฉันเหรอแมวดูเหมือนเสือที่มีฟันและกรงเล็บเปิด น่าเสียดายที่มันไม่ได้เห็นศักดิ์ศรีแม้แต่น้อย แต่มันดูน่ารักเกินไป ปีศาจมองไปที่ขิ้งมู ดาโอโยเราเห็นสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก่อน ในสายตาของพวกเขาขิ้งมูไม่มีทั้งวิญญาณนางฟ้าของเผ่าปีศาจในเฮเวนลี่คอร์ดหรือบรรยากาศที่รกร้างของตระกูล ดับเบิลยู ดังนั้นสำหรับพวกเขาแล้วดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้เป็นเพียงพระธรรมดาธรรมดา เผ่าพันธุ์มนุษย์มีศักยภาพอันไม่มีที่สิ้นสุด แต่เมื่อไม่แข็งแกร่งจุดอ่อนแบบนั้นก็เป็นที่ทราบกันดี ดังนั้นแม้ว่าความลึกจะไม่ชัดเจน แต่ทั้งสองก็ยังไม่มีความกลัว คิงมูกล่าวว่า ฉันเป็นคนรับใช้น้อยกว่าสองคน แล้วคุณละตามฉันมา เมื่อได้ยินประโยคนี้ทั้งเจ้าเสน่ห์และสอไพรต่างก็หัวเราะกัน ระหว่างโลกนี้กับโลกมีผู้ชายที่กล้าปล่อยให้พวกเขารอ โดยไม่รู้สวรรค์และโลกเลยจริงๆ เด็กโง่ที่ไม่รู้ว่าชีวิตหรือความตาย ชิเมอิก็เยาะเย้ย วันนี้คุณลุงเบนเพิ่งแกะผนึกออก ขอมาจะพาคุณไปสังเวยฟัน เครื่องรางหลอกเป็นเหมือนเครื่องรางของผี กลายเป็นอากาศสีดำล้อมรอบคิงมูและผ่านกิกิเอาเตรียมที่จะยึดเนื้อของคิงมู น่าเสียดายที่คิงมูเพียงสะบัดนิ้วแล้วบินออกไปมองไม่เห็นและจับต้องได้แม้จะตรงกันข้ามก็ตามแต่ด้วยช็อตนี้คุณสามารถคืนเสน่ห์กลับคืนสู่รูปแบบดั้งเดิมได้ทันที พลังแบบนี้อย่างน้อยก็เป็นช่วงเวลาแห่งการปล้น ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเขาก็โยนน้องชายลงและเตรียมพร้อมที่จะไป อย่างไรก็ตามมือขวาของคิงมูถูกซ่อนอยู่ในแขนเสื้อโดยงอขึ้นเล็กน้อยและสไปร์ก็รู้สึกว่ามีมือขนาดยักษ์ในโลกที่จับเขาไว้ทันใด อีกสักครู่ฉันจะถูกบีบคั้นด้วยชีวิต ต้าเซียนเหราหมิงเจ้าตัวเล็กไม่รู้จักไทซานฉันยอมฉันยอมสไปร์หายใจคุกเข่าลงบนพื้นและก้มลงเพื่อแสดงความขอบคุณต่อความเมตตาของคิงมูโกดเฝ้าดูสไปร์ยอมจำนนอย่างง่ายดาย ดวงตาของคิงมูจ้องมองเขา แล้วคุณล่ะ หลังจากส่งเสียงอย่างเย็นชาผีก็คุกเข่าลงทันที ต้าเซียนมีมานาไม่สิ้นสุดและจุนหลางก็พิเศษมากเมื่อมองแอร์วบแรกเป็นที่รู้กันว่านักบุญกำลังจะมา ฉันสามารถรับใช้คุณในฐานะผู้ร้ายได้ โปรดอย่าเพิกเฉยต่อความสงสัยก่อนหน้านี้ของคุณ ไม่ต้องพูดถึงการยิงของฉันให้ฉันได้เป็นคนรับใช้ของคุณและติดตามอย่างใกล้ชิดทั้งกลางวันและกลางคืน ผายลมนี้ คุณเก่งมากสไปร์มองดูเด็กและไม่คาดคิดว่าชายคนนี้จะสามารถพูดสิ่งนี้ได้ ฉันวางแผนที่จะตบมันแต่บางครั้งฉันก็พลาดโอกาสเมื่อฉันช้า สไปร์บริจาคเลือดของเขาโดยไม่ลังเล ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ควบคุมเขาก็สามารถควบคุมชีวิตของเขาได้ และไม่มีทางที่จะต้านทานได้อย่างแน่นอน สไปร์มองดูเสน่ห์นั้นอย่างภาคภูมิใจ โอ้แค่ปากเดียวทำไมคุณถึงเชื่อว่าคุณยอมจำนนจริงๆ น่าเสียดายที่ขิ้นงูไม่สามารถมองดูเลือดของเทพดาได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นขิ้นงูยังเยาะเย้ยและโบกมือของเขาและท่าทางของเขาค่อนข้างดูถูกเหยียดหยาม แม้จะน่าสงสาร ในเวลานี้เขายังคงอยากเล่นกลอุบาย ด้วยการโบกมือเลือดหยดเล็กๆก็หายไปสอไพรที่เน่าเสียของเลือดที่ถูกทำลายพุ่งกระเด็นไปจนเกือบหมดแม้แต่รากฐานก็หายไป ด้วยเลือดเนื้อละเอียดกำหนดสัญญาระหว่างนายกับคนรับใช้ นายแข็งแกร่งและทาสก็แข็งแกร่ง ต้องการพึ่งพาฉันเพื่อบุกทะลวงในคราวเดียว และโดยวิธีสำรวจความลึกของฉัน ในความเป็นจริงมากกว่านั้นเมื่อเลือดแก่นแท้หยดนี้ถูกดูดซับโดยขิ้นงูอย่างแท้จริงขิ้นงูก็จะไม่บุบสลายตามธรรมชาติแต่ถ้าเป็นพระของเผ่าพันธุ์มนุษย์จริงๆก็จะถูกภูตขับไล่ในอนาคตและจะสูญเสียร่างไป สอไพรถูกแขนเสื้อของขิ้นงูทุบตีและขิ้นงูก็ไม่จับมือเขาไว้ ในเมื่อฉันตัดสินใจที่จะเป็นสัตว์ร้ายก็จงเป็นสัตว์ร้ายเถอะ กล่าวอีกในหนึ่งสอไพรถูกบล็อกโดยขิ้นงูและกลายเป็นหนูสีดำ ฉินมู่วางเสือตัวน้อยลงบนพื้นลุยเลย เสน่ห์ของดวงตาของขิ้นงูเหลือบมองไปในขณะนี้เขาไม่มีโอกาสเลย คนร้ายยอมกลับไปกลับมาตลอดไปและจะเป็นคนรับใช้ตลอดไป ขิ้นงูยิ้ม โชคดีที่คุณยังมีความเข้าใจอยู่บ้าง ในอนาคตรับใช้ลุงเบนได้อย่างสบายใจมากขึ้น ตอนที่เจ็ดร้อยหนึ่งมีชื่อผู้หญิง ป่าแห่งนี้อยู่นอกเมืองกูซูขิ้นงูนำแมวที่มีหนูที่ตายแล้วมาไว้ในมือ ข้างหลังเขาเป็นคนรับใช้ที่มักจะกระซิบก้มหัวลง แมวและหนูเดินออกจากป่าไม่ลึกจนเกินไป อาจารย์บรรพบุรุษของลัทธิเต๋าผนึกปีศาจของข้ามานานกว่าหนึ่งแสนปีในป่าแห่งนี้ปีศาจถูกผนึกวันนี้เป็นวันแห่งการพัฒนาของเขา ดังนั้นข้าจึงสามารถหนีไปได้ เสน่ห์บอกเล่าสถานการณ์ทีละคนไม่มีทางจะแสดงผู้ชายที่โหดร้ายขนาดนี้ได้ แม้ว่าเขาจะเล่นกลก็ตามแต่มันก็ไม่ใช่ในเวลานี้ คิงมูพยักหน้าอย่างไม่ผูกมัด พวกปีศาจมีความกังวลเล็กน้อยและพวกปีศาจก็โหดร้ายและพวกมันก็ประกาศด้วยการสังหาร ไม่ว่าพวกมันจะเป็นญาติสนิทหรือเป็นเพื่อนก็ตาม พวกมันคือเสาหลักขององค์การเทศนาของพวกเขา ด้วยเหตุนี้เองที่ถึงแม้ว่าสไปร์จะมาจากแหล่งเดียวกัน แต่เมื่อพวกมันอ่อนแอพวกมันก็จะเติบโตไปด้วยกัน แต่บัดนี้เมื่อวิญญาณชั่วร้ายใกล้จะหมดสิ้น วิญญาณชั่วร้ายก็เข้ามาใช้ประโยชน์จากไฟ เมื่อเห็นว่าคิงมูไม่สะทกสะท้านเหล่าปีศาจก็เกือบจะร้องไห้ อาจารย์ท่านามีพลังเวทมนต์มากมายแต่มันก็น่าอับอายเกินไปที่จะสนใจคนที่เพิ่งพ้นจากปัญหา ออกจากที่นี่ดีกว่าและรอให้เขาหายดีบทเรียนหนึ่งหรือสองอีกครั้ง ไม่ใช่ว่าปีศาจจะขี้อายในวันนั้นมันได้ถือกำเนิดมาตั้งแต่กำเนิดโลก แม้แต่บรรพบุรุษของลัทธิเต๋าก็ยังถูกผนึกและปราบปรามเท่านั้น พวกเขาไม่ได้ถูกฆ่าเลยใครๆก็สามารถจินตนาการถึงความแข็งแกร่งของเขาได้ ไม่ว่าคิงมูจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่เคยดีกว่าดาวซวงจูน ดังนั้นเขาจึงพยายามอย่างหนักเพื่อห้ามไม่ให้คิงมูหลุดลอยไปท้ายที่สุดแล้วเมื่อคิงมูเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็กมันจะเป็นโศกนาฏกรรมเกินไปไหมที่เขาติดตามงานศพไปด้วย ด้วยวิธีนี้เครื่องรางยังคงโน้มน้าวใจและในที่สุดก็ค่อยๆเดินออกจากป่าหัวใจที่ห้อยอยู่ก็นอนลง ข้างหน้ายืนเท่าหยุดด้วยท่าทางดูถูกเหยียดหยามหลังจากดูกลุ่มของคิงมูไม่ไหวติงลูกศรบินก็ยิงตรงหน้าพวกเขา เชื่อฟังเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นที่ศีรษะของเจ้านายของข้าจะผลิดอกออกผล ผู้หญิงคนนั้นยาวมากยาวเก้าฟุตและยกย่องบิดาของเธอ เมื่อยืนอยู่ตรงหน้าผู้หญิงฉินมู่ทำได้เพียงเอื้อมมือแตะจมูกของเธอเท่านั้นฉินมู่หยุดอย่างช่วยไม่ได้ รูปร่างหน้าตาของผู้หญิงนั้นสวยงามและไม่ละเอียดอ่อนเหมือนเผ่าพันธุ์มนุษย์ เอวเป็นเข็มขัดสีแดงเข้มหมาป่าและลูกศรกระจุกอยู่บนไหล่ และคันธนูที่ทำด้วยหินนับพันก้อนอยู่ในมือ ระหว่างเปิดและปิดแม้แต่สัตว์ร้ายก็ยังต้องทะลุหัวไป ฉันเรียกคุณนะคนหูหนวกคุณไม่ได้ยินเหรอ ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นสวยงามมาก และปากของเธอก็มีพลังมากยิ่งขึ้น มือของคิงมูกางออกโดยไม่เปิด ใช่หูหนวกจริงๆ คิงมูใบเหลือบมองผู้หญิงคนนั้นดวงตาของเขาเลื่อนลงและเขาพบว่าหน้าอกของเขางดงามและขาดขาดหายหายจริงๆ หน้าอกใหญ่ไม่มีสมองในเวลานี้ในที่สุดชายที่อยู่ข้างหลังผู้หญิงก็มาถึง เอาละลุงจะปล่อยให้เจ้าระวังคราวนี้สัตว์จลาจลคงเกิดขึ้นในป่า เจ้าฝึกฝนอย่างตื้นเขิน ชายคนนี้ยังเป็นครอบครัวของกัวฟูที่สูงมากกว่าสิบฟุตคราวนี้คินมู ทำได้เพียงเอื้อมไหล่ของเขาเท่านั้น ผู้หญิงชื่ออลัวมีเสน่ห์มากมองผู้ชายที่มากับเธอแล้วพูดว่า ฉันกลัวอะไรทั้งนั้นฉันมีพ่อที่มอบซุ้มโค้งให้ฉันฉันจะไม่กลัวสัตว์ร้ายอีกต่อไป ใช่แต่ถ้าคุณได้รับบาดเจ็บฉันจะบอกลุงของฉันได้อย่างไร ชายผู้นั้นประนีประนอม อลัวอลัวมีรูปลักษณ์ที่ไม่มีใครเทียบได้อย่างแน่นอน น่าเสียดายที่ถ้าเธอต้องการเปรียบเทียบจริงๆใบหน้าของเธอเทียบไม่ได้กับความไร้คู่แข่งของซีเหอ ในโลกนี้เท่านั้นที่เธอสวยจริงสวยจริง เฮ้คนหูหนวกคุณจะพูดได้ไหม คิงมูเป็นคนโง่คนหูหนวกจะไม่พูดเหรอ มันโง่ใช่ไหม เพียงแค่เผชิญหน้ากับความงามเล็กๆน้อยๆนี้ฉินมู่ก็อารมณ์ดีอย่างน่าประหลาดใจ ปีศาจมองดูเรื่องทั้งหมดนี้แล้วหัวเราะในใจ โดยไม่คาดหวังว่าเจ้านายจะโลภในความงาม ดูเหมือนว่าลูกไก่ตัวนี้จะเป็นที่ชื่นชอบของเขา ถ้าไม่อยากคิดก็ก้มหัวแล้วพูดว่า คุณผู้หญิงคนนี้ลูกฉันไม่ชอบพูดถ้ามีอะไรก็ถามฉันได้เลย อลัวมองไปที่เสน่ห์ การมองคุณเป็นขโมยไม่ใช่เรื่องดี ผียิ้มแกล้งไม่กล้าพูด ลูกไก่ตัวนี้อารมณ์เสียจริงๆอลัวกล่าวว่า ฉันถามคุณว่าเกิดอะไรขึ้นข้างใน ผีอยากจะบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่จู่ๆฉินมู่ก็พูดออกไปเขาพูดได้เพียงว่าข้างในมีสัตว์ต่างๆมากมายดูเหมือนว่าจะมีเสือทองคำสามตาด้วย ดวงตาของผู้หญิงเป็นประกาย ชิมูฮู ชายคนนั้นมองดูการแสดงออกของอลัวแล้วพูดว่า เสือตาแดงไม่เหมือนกับเสี่ยวเกอ รอลุงดีกว่า เอาลัวถือธนูยาวอยู่ในมือ กลัวอะไรทั้งนั้นดูฉันยิงมันแล้วทำชุดสวยๆให้พ่อฉันสิ เมื่อเสร็จแล้วก็ชี้ไปที่ผีด้วยธนูแล้วพูดว่า คุณช่วยชี้ทางให้หน่อยสิ เสน่ห์เป็นที่น่าสังเวชพวกเขาจะออกมาและกลับไปไหม เมื่อหันศีรษะไปมองเจ้านายเขาพบว่าเขาไม่สนใจที่จะอุ้มแมวด้วยซ้ำ ใช่แล้วเด็กผู้หญิงตัวใหญ่กว่าท้องฟ้า เสน่ห์อันชั่วร้ายนี้จึงได้แต่เดินไปข้างหน้าด้วยความเสียวซ่านและสั่นสะท้านหนังศีรษะ หญิงสาวที่อยู่ข้างหลังเธอได้รับการกระตุ้นอย่างไม่อดทน ผู้ชายที่อยู่ถัดจากหญิงสาวดูสง่างาม และเธอก็ตื่นตัวโดยมีดาบยักษ์พันรอบเอวของเธอ และการเดินครั้งนี้ก็อีกหนึ่งชั่วโมง หญิงสาวเปลี่ยนจากความตื่นเต้นเดิมๆมาเป็นภาวะซึมเศร้าในปัจจุบันเธอหยิ่งมากจนเห็นขิ้งงูแกล้งลูกแมวในอ้อมแขนของเธออย่างมีความสุข คว้าเอาอดีตมา ลูกแมวน่ารักขนาดนี้จะตามผู้ชายไร้ประโยชน์แบบนี้ไปได้อย่างไร ควรเป็นไปตามตัวตนที่ฉลาดกล้าหาญอยู่ยงคงกระพันและน่ารักของตัวเอง เสือผู้น่าสงสารผู้สูญเสียสัตว์เลี้ยงของเขาไปในฐานะนักบุญในขิ้งงูยังคงถูกเด็กหญิงตัวเล็กๆเล่นกับอยู่ศักดิ์ศรีของสัตว์ร้ายอยู่ที่ไหน เพียงมองขึ้นไปบนฟ้าฉางเซียวก็ทำให้หัวใจของเขาหดหู่ น่าเสียดายปากใหญ่เหมียวเมื่อผู้หญิงได้ยินก็ล้มลงทันที บทที่เจ็ดร้อยสองเสือตาแดง มีผู้คนมากกว่า หนึ่งหมื่น คนในเมืองกูซูอย่าประมาทว่าเมืองใหญ่ๆมีเพียง หนึ่งหมื่น กว่าคนเท่านั้นตระกูลกัวฟูนั้นหายากมากและอาจมีได้มากสุดสามตระกูลในรุ่นเดียว นอกจากนี้เหลือเพียงแปดร้อยคนก่อนเผ่าพันธุ์มนุษย์เมื่อหลายพันปีก่อน และรุ่งเรืองนับพันปีขณะนี้มีมากกว่า หนึ่งหมื่น คนและนี่เป็นเพียงซูเฉิงมันค่อนข้างดี กินข้างภูเขา การดำรงชีวิตของผู้คนมากกว่า หนึ่งหมื่น คนในเมืองนี้เป็นที่มาของป่าต้องห้ามนอกเมือง บริเวณรอบนอกของป่าต้องห้ามเป็นที่ตั้งของนักล่า และเพื่อให้ได้เหยื่อที่มีค่าอย่างยิ่ง เป็นเรื่องปกติที่จะต้องเจาะลึกเข้าไป และเสือตาแดงตัวนี้ก็มีคุณสมบัติที่ดีเยี่ยม ตระกูลกัวฟูไม่เพียงแต่มีสายเลือดของชาว ดับเบิลยู เท่านั้นแต่ยังสืบทอดมาจากชาว ดับเบิลยู อีกด้วยเม็ดยาภายในของเสือตาแดงเมื่อขัดเกลาแล้วจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการฝึกฝนของพวกมัน ในขณะเดียวกันเลือดเสือแดงก็เป็นวัสดุที่ดีในการกลั่นเครื่องมือเครื่องใช้ โดยเฉพาะหัวที่สามของหน้าผากเสือแดงมีอำนาจทุบภูเขาได้ การได้รับมันก็เป็นอาวุธเวทมนต์ที่ใช้งานได้ยากเช่นกัน ลูกวัวไม่กลัวเสือแต่ชายร่างใหญ่ที่ตามมานั้นมีอายุมากกว่าไม่กี่ปี แต่เขาจะไม่โง่เขลาขนาดนี้ เพียงแต่ว่าหญิงสาวมีอารมณ์ดื้อรั้นและโค้งคำนับให้เธอยิงดวงอาทิตย์ เธอกล้าที่จะท้าทายการยั่วยุของดวงอาทิตย์ เมื่อเธอได้รับธนูที่ดุร้ายเธอก็ไม่ได้เอาเสือตาแดงเข้าตาเธอโดยธรรมชาติ ฮึเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ชายคนนั้นก็คาดหวังว่าครอบครัวของเขาจะมาทันที ไม่เช่นนั้น เริ่มก้าวลึกแล้ว ความแตกต่างระหว่างสภาพแวดล้อมที่ลึกและรอบนอกนั้นใหญ่มาก ต้นไม้ยักษ์ทุกต้นที่นี่ต้องการผู้ใหญ่หลายสิบคนเพื่อกอดกิ่งก้านของมัน แค่ลองดูก็รู้ว่ามันยากแค่ไหน วันนี้ฉันไม่รู้ว่าทำไมสัตว์ร้ายถึงเคลื่อนไหวบ่อย เพิ่งก้าวเข้ามาฉันเห็นสัตว์ร้ายจำนวนนับไม่ถ้วนวิ่งไปมา ฉากดังกล่าวถือเป็นความก้าวหน้าของสัตว์ประหลาด และจำเป็นต้องขยายอาณาเขตและแสดงความแข็งแกร่งผ่านการล่าสัตว์ด้วย ไม่ว่าจะนั่นคือสิ่งที่ปีศาจพูด ปีศาจสวรรค์ก็จะออกมาและสัตว์ร้ายที่รู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลก็จะวิ่งอย่างดุเดือดตามธรรมชาติ น่าเสียดายที่แม้ว่าเหตุผลจะเป็นอย่างหลัง แต่หญิงสาวก็คิดว่าการพัฒนาของเสือตาแดงใกล้เข้ามาแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดในการล่าสัตว์มัน หัวใจที่น่าหลงใหลตื่นตระหนกความกดดันยิ่งลึกความกดดันก็ยิ่งลึก หนูถูกจับโดยลูกแมวอีกครั้งแต่ลูกแมวได้ละทิ้งมือของหญิงสาวแล้วและซ่อนตัวอยู่ในอ้อมแขนของขิ้งมู ขิ้งมูหัวเราะเบาๆสองสามครั้งเพื่อเอาใจสัตว์ขี้อาย ไปข้างหน้า ฉินมู่กล่าว หญิงสาวหันกลับมาทันที คุณโกหกฉัน คุณยายของฉันมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลานี้ และคุณยังคงสนใจเรื่องนี้หัวใจของปีศาจเกือบทั้งหมดอยากจะระงับผู้หญิงที่มีสมองใหญ่คนนี้และปั๊มมันขึ้นมาสักสองสามครั้ง ฉันเห็น อารมณ์ของหญิงสาวมาและไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเขากำลังจะโกรธดวงตาของเสือตาแดงก็จ้องมองไปที่หางตาของเขา และเท้าของเขาก็ถูกบังคับและเขาก็เดินตรงเข้าไปในลำต้นของต้นไม้ เปิดธนูแล้วหยิบธนูเมื่อเห็นสิ่งนี้ชายคนนั้นก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากชักดาบออกมา บังคับหยุดที่มูหู เสือตาแดงคำรามสองสามครั้งขณะที่เขาเฝ้าดูมนุษย์หยุดกระทันหันอยู่ข้างหน้า ชาว ดับเบิลยู นั้นเป็นนักสู้โดยธรรมชาติและพ่อของกัวฟูก็ไม่ยอมแพ้มากนักชายคนนี้เคยลังเลมาก่อนแต่เมื่อพบเขาเขาไม่กลัวความโหดร้ายของเสือตาแดง ทันใดนั้นตาที่สามของหน้าผากของเสือตาแดงก็เปิดออกและมีเลือดสีแดงสดไหลออกมา ดาฮานจูเจียนต่อสู้อย่างหนักเพื่อเผชิญกับความยากลำบากโดยไม่ต้องกลัว อย่างไรก็ตามเนื่องจากหัวสีแดงเข้มของเสือตาแดงมีความสามารถในการทุบภูเขาได้ ดาบยักษ์ในมือของชายคนนี้จึงเป็นเพียงผลิตภัณฑ์ธรรมดาในที่สุด หลังจากรออยู่ไม่กี่วินาทีในที่สุดมันก็ตกอยู่ภายใต้แรงกดดันและระเบิดออกมา อา การดุด่านั้นได้ยินเพียงเสียงลูกธนูทะลุท้องฟ้าก็บินออกไปด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ เสือตาแดงเป็นสัตว์ร้ายและสัญชาตญาณในการหลีกเลี่ยงอันตรายนั้นยอดเยี่ยมมาก แม้ว่าลูกศรนี้จะเร็วแต่ก็ยังไม่โดนจุดแค่ยิงไปที่ขนด้านหลังและไม่โดนร่างกายด้วยซ้ำ ไม่มีอะไรเสียหายแต่ก็เจ็บ สัตว์ร้ายคำรามและเขย่าต้นไม้ใหญ่ขิ้งมูรู้สึกประหลาดใจแต่เขาไม่คาดคิดว่าโลกจะเปลี่ยนไปในพันปี ตั้งแต่สมัยโบราณเมฆตามมังกรแอร์และลมตามเสือ ว่ากันว่าหลังจากเสือตาแดงได้รับบาดเจ็บ ดวงตายักษ์ทั้งสามก็มองไปยังเสน่ห์เหนือลำต้นของต้นไม้พร้อมที่จะโจมตีอีกครั้ง แต่มันสูงเพียงไม่กี่ฟุตเท่านั้น เด็กสาวกระโดดจากกิ่งไม้นี้ไปยังต้นไม้อื่นอย่างคล่องแคล่ว ถึงแม้จะเลอะเทอะแต่ก็ไม่ได้ขาดการเรียนรู้ ชายคนนั้นเห็นสัตว์ร้ายเปลี่ยนเป้าหมายการโจมตี และเขาก็ล้มลงกับพื้นและลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วด้วยดาบที่หัก สามารถมองเห็นร่างกายที่แข็งแกร่งของตระกูลกัวฟูที่สืบทอดมาจากชาว ดับเบิลยู ได้ ชิมูฮูมองผู้หญิงที่กระโดดขึ้นลงเหมือนลิงและรู้สึกรำคาญ แต่กลับโดนชายร่างใหญ่ที่ยอมจำนนต่อเขา ยิ่งไปกว่านั้นเขายังตบอดีตอย่างไม่สุภาพอีกด้วย ในใจกลางของผีคนเหล่านี้ช่างดุร้ายจริงๆไม่ใช่มาเลเหรอ การโจมตีหลายครั้งไม่ได้ผลและชายร่างใหญ่ก็มีผิวหนาและมีเนื้อ ด้วยดาบที่หักเขาไม่เคยถอยกลับ คิงมูหัวเราะ แม้ว่าตาที่สามของสัตว์ตัวนี้จะทรงพลัง แต่ดูเหมือนว่ามันจะต้องได้รับการฟื้นฟูหลังจากช่วงระยะเวลาหนึ่ง หลังจากใช้ความสามารถเพียงครั้งเดียว หัวที่สามก็เริ่มปิดลงอย่างช้าๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไมชาวกัวฟู่ทั้งสองจึงยังคงต่อสู้กันต่อไป เนื่องจากพวกเขาออกล่ามาตั้งแต่เด็กๆแล้วพวกเขาไม่รู้จุดอ่อนของสัตว์ร้ายต่างๆได้อย่างไร ตาสีแดงดวงที่สามนี้มีพลังอย่างมาก แต่โชคดีที่เสือตาแดงที่อยู่ตรงหน้ายังคงไม่สามารถผลิตสติปัญญาทางจิตวิญญาณได้แม้จะมีร่างกายที่ใหญ่โต ไม่เช่นนั้นพวกมันก็จัดการได้ไม่ดีนัก ในขณะนี้ดูเหมือนว่าเขาจะถูกยั่วยุหลายครั้งเกินไป และพยัคฆ์ตาแดงที่ไม่มีที่ระบาย ก็ไม่โจมตีเด็กสาวอีกต่อไป และไม่สนใจชายร่างใหญ่ที่ถูกโจมตีอีกต่อไป รีบไปที่ต้นไม้โดยตรงอ้าปากกัดแรงๆแล้วทุบตีอย่างแรงต้นไม้ที่แข็งแกร่งนี้ถูกเขายิงโดยตรงจริงๆ และที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้คือขิ้นมู ระวัง เมื่อต้นไม้ใหญ่ล้มลงชายร่างใหญ่ก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ จึงงอดไม่ได้ที่จะเตือนเขา และเร็วกว่าเสียงคือการเคลื่อนไหวของหญิงสาว ความรู้สึกแรกของขิ้นมูก็คือกลิ่นหอมสดชื่นยังคงอยู่ระหว่างจมูกของเขา มันใหญ่และนุ่มมากแอร์และก็ยืดหยุ่นด้วย บทที่ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด อารมณ์และความปรารถนาหกประการ ในฐานะที่เป็นสิ่งต้องห้ามระหว่างสวรรค์และโลก เด็กชายสูงแปดฟุตฉินมู่ถูกผู้หญิงอุ้มไว้ในลักษณะนี้ และความเร็วนั้นเร็วมากจนเขาเดินไปมาระหว่างต้นไม้ ในพื้นที่ปลอดภัยเด็กสาวรู้สึกถึงบางสิ่งแปลกๆบนหน้าอกของเธอและคลื่นที่ซัดสาดของเธอก็ปกคลุมใบหน้าของชายคนนั้นจนหมด สีหน้าของผู้ชายช่างเพลิดเพลินอย่างเห็นได้ชัด กระแทกแรง ขยะแขยง แล้วคิดผิดไอ้เวร คิงมูหัวเราะอย่างโง่เขลาผู้หญิงคนนี้น่ารักไร้เดียงสาจริงๆในช่วงเวลาที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ ฉันคิดว่าชายที่เขาจับอยู่ไม่มีอำนาจ แค่ครั้งที่สองที่ฉันจำได้ว่าขยะแขยงนี้กล้าเอาเปรียบตัวเองและฉันก็เพิ่มอีกคนในทางที่ผิด ปีศาจมองดูทั้งหมดนี้แล้วก็พูดไม่ออกอยู่นาน เจ้าของคนนี้ดูเหมือนมีภูมิคุ้มกันผู้หญิงน้อย ในความเป็นจริงคิงมูมายังโลกในฐานะชาติและอารมณ์ทั้งเจ็ดที่แตกสลายและความปรารถนาหกประการก็กลับมาหาเขา ถนนของเขาหยุดนิ่งและเขาจำเป็นต้องค้นหาความก้าวหน้าจากทิศทางอื่น ทางที่ดีที่สุดคือต้องผ่านมันอีกครั้งและค้นหาสิ่งที่หายไปในอดีต ดังนั้นก็จะมีสำนวนดังกล่าวหากบรรพบุรุษและจักรพรรดิเห็นการปรากฏตัวของคิงมูฉันกลัวว่าความคิดแรกคือการขอความเมตตาเพราะ ทุกครั้งที่คิงมูหัวเราะพวกเขาจะทุกข์ทรมานตรงกันข้ามเมื่อเขาเงียบเขาก็พูดได้ดีขึ้น ตอนนี้อารมณ์ทั้งเจ็ดและความปรารถนาทั้งหกกลับมาแล้ว เป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้ชายและผู้หญิงจะต้องคิดมากเกินไปเท่านั้น แม้ว่าหญิงสาวจะหยิ่งแต่เธอก็มีความโดดเด่นแม้ว่าคิงมูจะเป็นคนโกงแต่ก็ไม่ใช่เวลามาสนใจสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นหลังจากคำสาปเสร็จเขาก็หันกลับไปช่วยน้องชายทันที พยัคฆ์ตาแดงหงุดหงิดไปหมดและมารร้ายในป่าลึกกำลังจะเกิด แต่ตอนนี้กลับไม่สนใจมันเลยฉันแค่อยากจะฉีกคนน่ารำคาญสองคนออกเป็นชิ้นๆโดยเร็วที่สุด เด็กสาวงอคันธนูและยิงธนูออกไปลูกศรแต่ละดอกถูกดึงเข้าไปในพระจันทร์เต็มดวง และภายใต้ลูกธนูดอกเดียวการยิงอย่างแรงลงสู่พื้นก็จะกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่เช่นกัน มันเหมือนกับระเบิดดินปืน น่าเสียดายเนื่องจากเสือตาแดงมีคุณค่าต่อพวกมันมาก ตามธรรมชาติแล้วมันจึงมีความแข็งแกร่ง คนที่เกือบจะคงกระพันลูกธนูนี้ไม่สามารถสร้างความเสียหายได้หากไม่สามารถโจมตีส่วนที่เปราะบางอย่างยิ่งได้ และเปราะบางและง่ายต่อการกำหนดเป้าหมาย มีเพียงสามตาเท่านั้น น่าเสียดายที่สามารถยึดติดกับช่วงเวลาที่เสือรั่วได้ ฉินมู่กลับมาที่เขตปลอดภัยแล้วยิ้มจางๆ ท่านอาจารย์ท่านเห็นว่าปีศาจกำลังออกมาจริงๆเราควรจะเริ่มก่อนไหม คิงมูไม่ไหวติงผียิ้มอย่างมีความสุขขี้อายและหวาดกลัว ถ้าเจ้าของชอบลูกไก่ตัวนี้ฉันคงใช้ภาพลวงตาหลอกเธอได้ เอาล่ะเจ้านายไม่ใช่แค่ผู้หญิงเหรอ ถึงสร้างคนใหญ่โตให้เธอขนาดนี้ ถ้าไม่ไปผอมมันจะหลุดนะ เจ้าเสน่ห์กังวลมากจนไม่กล้าจากไป ท้ายที่สุดแล้วด้วยความสามารถของคิงมูมันสามารถพุ่งสูงขึ้นได้จริงๆในใจกลางของเสน่ห์นี้ปรมาจารย์ผู้นี้คาดว่าจะมีความแข็งแกร่งพอที่จะเอาตัวรอดจากการปล้นได้ อย่างไรก็ตามแม้ในช่วงขององค์การปล้นมันก็ไม่คุ้มที่จะกล่าวถึงเมื่อเปรียบเทียบกับปีศาจตัวนั้น ปีศาจสวรรค์ปีศาจสวรรค์ปีศาจที่มีอยู่เมื่อสวรรค์และโลกถือกำเนิด มันเป็นการดำรงอยู่ที่อยู่ยงคงกระพัน ใครสามารถช่วยดาโอซูได้บ้าง อยากไปแต่ไม่กล้าไปกลัวผอมาจากข้าคุณเหรอ ชินมู่ถาม เจ้าเสน่ห์ส่ายหัวครั้งแล้วครั้งเล่า เจ้าบ้านมีจิตใจดีมันเป็นเพียงนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ที่มีชีวิตอยู่เพื่อโลก ฉันกล้าดียังไงที่มีความคิดนี้ต่อหน้าเจ้าของแม้แต่มดก็มีคุณค่าและความหมาย เจ้าของใจดีและการเคารพเพียงเล็กน้อยก็เหมือนสายน้ำที่ไหลไม่รู้จบ คิงมูช่วยเหลือดีมาก มาอวดอีกหน่อยเถอะตอนนี้ฉันอารมณ์ดีแล้ว โอเคครับอาจารย์ หนูที่ถูกจับในมือของแมวมองดูเสน่ห์และเขาก็ดูถูกเหยียดหยาม นี่คือใคร ไม่มีศักดิ์ศรีเลย เด็กหญิงและชายร่างใหญ่พัวพันกับสัตว์ตัวนี้มาเกือบชั่วโมงแล้ว ชายใหญ่เป็นกังวลลุงทำไมยังไม่มา ถ้าเราไม่กลับมาอีกเราจะถูกฝังที่นี่ ซองธนูที่หญิงสาวถืออยู่เหลือลูกธนูเพียงลูกเดียวจนถึงตอนนี้และถูกใช้แล้ว หญิงสาวเหลือบมองตำแหน่งของคิงมูแต่โชคดีที่ผู้ชายคนนี้ไม่มาไม่อย่างนั้น เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เด็กผู้หญิงก็อดไม่ได้ที่จะเสียใจว่าทำไมเธอถึงหุนหันพลันแล่นขนาดนี้ คิงมูมองไปที่ดวงตาของหญิงสาวและในขณะนั้นก็อ่านความกังวลจากดวงตาของเธอ ในระยะนี้ผู้หญิงคนนี้ยังคงกังวลเกี่ยวกับชีวิตและความตายของคนแปลกหน้า คิงมูยิ้มและเขาก็อารมณ์ดีเพราะดีเขาจึงพร้อมที่จะยิง แต่นิสัยสาวถ้ายิงเองกลัวโดนดุอนิจจาเป็นเรื่องยากสำหรับฮีโร่ที่จะรักษาความงาม เชือกในมือของหญิงสาวเปียกโชกไปด้วยเหงื่อของเธอ และแม้แต่แรงในการเปิดคันธนูก็ยังน้อยกว่ามาก ถุงลูกธนูลูกธนูและลูกธนูนี้เต็มไปด้วยธนูพลังยังเมาลูกธนูหนึ่งลูกก็แข็งแกร่งกว่าลูกธนูหนึ่งลูก ถึงตอนนี้เธอมีพลังงานเพียงพอที่จะเปิดครั้งสุดท้ายเท่านั้น มหาบุรุษยังได้รับการสนับสนุนจนถึงที่สุด ท้ายที่สุดเขาจะต้องต้านทานการโจมตีของสัตว์ร้าย คุณต้องหลีกเลี่ยงมันแต่คุณต้องปกป้องสาวน้อยของคุณด้วย และคุณก็เหนื่อยแล้ว ที่แย่ที่สุดคือตาที่สามของเสือตาแดงเปิดแล้ว น่าเสียดายตายแล้ว ชายร่างใหญ่หลับตาเตรียมจะตาย ตอนนี้เองที่หญิงสาวสัมผัสได้ว่าเสือตาแดงได้เปิดตาที่สามของเธอ ซึ่งเป็นรูม่านตาสีแดงเข้มและกำลังจะใช้ความสามารถอันทรงพลังที่สุดของมัน แต่มันอาจจะเหนื่อยมันเปิดไม่ได้ ทันใดนั้นลูกธนูในมือของหญิงสาวก็ถูกยิงออกไป รูม่านตาสีแอดงกลางคิ้วลอดผ่านหัว ชิมูฮูล้มลงกระทันหัน ในเวลาเดียวกันเมื่อปีศาจในป่าลึกปลดผนึกเมื่อเขากำลังจะหยิ่งยโสทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงครวญครางเย็นชา และเขาก็ถอยกลับอาณาจักรทั้งหมดของเขา เหลือเพียงความแข็งแกร่งที่จะเอาชีวิตรอดจากการปล้นครั้งนี้ ฮงจุนมาแล้วเหรอ ปีศาจสวรรค์รีบวิ่งหนีและไม่กล้าอยู่ครู่หนึ่ง ตอนที่เจ็ดร้อยสี่ไม่อยากเผชิญหน้า ชิมูฮูสัตว์ป่าแสนดีตัวนี้ตายแบบนี้ ชายร่างใหญ่ยังคงมีบางสิ่งที่เหลือเชื่อ ท้ายที่สุดแล้วเขามีอายุมากกว่าอลัวสองสามปีดังนั้นในขณะนั้นความเกียจคร้านของชิมูฮูยังคงมีสายตาพิเศษอยู่ ลุงใช่ไหม เห็นได้ชัดว่าหญิงสาวอลัวไม่มีความคิดมากมายในที่สุดเสือก็ถูกยิงเสียชีวิต แม้ว่าว่ากันว่าม่านตาแดงที่มีค่าที่สุดของเสือตาแดงถูกทำลายไปแล้วก็ตาม แต่ทำลายมันทำลายมันดีกว่าถูกฝังอยู่ที่นี่ เด็กสาวเดินอย่างกระฉับกระเฉงและอากาศที่หายไปก็เข้ามายังร่างของเสือตาแดง พี่ชายฉันขอโทษ ด้วยความซุกซนและขอบคุณเขาหยิบมีดออกมารอบเอวและเตรียมที่จะจัดระเบียบสิ่งของที่ปล้นมา ชายร่างใหญ่รู้นิสัยของหญิงสาวเป็นอย่างดี และจะเป็นเช่นนี้ทุกครั้งที่การล่าสิ้นสุดลง หากคุณต้องการแบ่งปันอะไรสาวๆจะเริ่มตระการตา อย่างไรก็ตามชายร่างใหญ่คุ้นเคยกับมันแล้วไม่มีอะไรต้องกังวลมากนักแค่ถามว่าแล้วผู้ชายเมื่อกี้นี้ล่ะ อลัวนั่งยองๆและเริ่มทุบเสือตาแดง เขาอยู่กับที่ผู้ชายไม่ได้สูงกว่าฉันและเขาต้องการให้ฉันช่วยเขาเมื่อเขาตกอยู่ในอันตราย มันเป็นผู้ชายที่ไร้ประโยชน์ หญิงสาวบ่นพึมพำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาช่วยผู้ชายคนนี้ เขาจึงใช้โอกาสนี้ใช้ประโยชน์จากตัวเอง ตอนนี้สถานการณ์เป็นเรื่องเร่งด่วน และเธอก็ไม่มีเวลากังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตอนนี้ที่มูฮูตายแล้วเธอไม่สมเหตุสมผลเลย งั้นคนนี้ก็ดีขึ้นแล้วไม่เช่นนั้นก็รอให้เธอทำสิ่งต่างๆในมือให้เสร็จเพื่อทำให้เขาดูดี ทันทีที่ปีศาจถือกำเนิดผู้มีมนต์เสน่ห์แทบจะคุกเข่าลงกับพื้นจนแทบหวาดกลัว คลาสอสูรมีคลาสที่แตกต่างกันและการดำรงอยู่ของท้องฟ้านั้นเกือบจะยาวนานเท่ากับโลก และหนึ่งในคำสั่งของเขาเสน่ห์นั้นไม่สามารถต้านทานได้อย่างสมบูรณ์ และเทียนโม่ก็ใช้ความพยายามอย่างมากในการกำจัดผนึก เมื่อพลังชีวิตอ่อนแอจริงๆ หากพบมันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะหลีกหนีชะตากรรมขององค์การถูกดูดซับ โชคดีที่ลมหายใจของปีศาจหายไปคิงมูดูขี้อายอย่างมากกับผู้ชายคนนี้ สำหรับปีศาจตัวนั้นในสายตาของคิงมูจริงๆแล้วมันไม่คุ้มที่จะพูดถึงเมื่อถึงจุดสูงสุดมันเป็นเพียงระดับกึ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ผู้ชายแบบนี้ทนไม่ได้กับเจตนาฆ่า ไม่จำเป็นต้องคาดหวังว่าเขาจะจุดชนวนพายุ จู่ๆสารหมิง คุณสองคนนี่ไร้สาระอีกแล้ว ป่าไม้มีความหนาแน่น และภาษาที่รุนแรงนี้ดูเหมือนจะปลุกเร้าอยู่ในป่าและสะท้อนก้องกังวาน ต่อมาเห็นชายวัยกลางคนสามคนตกลงมาจากท้องฟ้า เมื่อพิจารณาจากตระกูลกัวฟู่อายุขัยจะน้อยกว่าสามร้อยปีและชาวอูมีอายุหลายพันปีกัวฟู่มีสายเลือดมนุษย์แต่เป็นสามัญสำนึกที่ชีวิตห้าร้อยปีจะสิ้นสุดลง สามร้อยปีเป็นเพียงวัยกลางคนซึ่งเป็นช่วงที่ฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงถึงจุดสูงสุด ดังนั้นพลังฉีและเลือดที่แข็งแกร่งในตัวทั้งสามจึงตรงไปที่กิไห่ซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียงก้าวเดียวก็จะถึงศาลสวรรค์ หากทั้งหมดนี้แบ่งตามความแข็งแกร่งของคิงมูก็ไม่คุ้มที่จะกล่าวถึงอย่างไรก็ตามเนื่องจากคิงมูตัดสินใจที่จะหาทางของเขาในโลกใหม่นี้ เขาจึงตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตโดยสมบูรณ์ ถนนที่ตัดทุกสิ่งทุกอย่างจากอดีต ทั้งหมดนี้เป็นโอกาสที่ฮงจุนมอบให้หากไม่ใช่เพราะการคำนวณของฮงจุนฉันเกรงว่าคิงมูยังไม่กล้าที่จะก้าวต่อไป บางคนกลัวตอนจบแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นอะไรคิงมูมาถึงอาณาจักรที่มองเห็นโลกได้ แต่ก็กลัวที่จะเริ่มต้น ทุกครั้งที่มีการคำนวณคนที่เกี่ยวข้องก็ใหญ่เกินไปหากมีเพียงหนึ่งในนั้นที่ติดอยู่ในนั้น มันจะเป็นเพียงการต่อสู้ของตัวเองในท้ายที่สุด คิงมูกำลังคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ และชายวัยกลางคนสามคนที่ตามมาข้างหลังได้นำเมืองที่มีเสน่ห์และชายร่างใหญ่ที่พวกเขาเรียกว่าราชสำนักหมิง สำหรับคนแรกเขากำหมัดด้วยมารยาทของเผ่าพันธุ์มนุษย์ของคิงมูและกล่าวว่า ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือจากดิสในไซนาอิกู้เจ้าของร่วมสมัยของลี่ลี่ยาง ลี่โมยางนี่คือพี่ชายคนที่สองของแว่นกันแดดและน้องชายคนที่สามของโมลี ชื่อของทั้งสามคนนี้สง่างามมากและเผ่าพันธุ์มนุษย์เต็มไปด้วยความสุข พวกเขาใช้คำพูดทั้งหมดจากสวรรค์และโลก ไม่ได้สร้างคำพูดของตัวเองและโดยธรรมชาติแล้วไม่มีความรู้มากพอที่จะรู้สิ่งเหล่านี้ แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่เสมอ ลี่โมยังกล่าวว่า พ่อของฉันเป็นลูกศิษย์ของเฮเวนลี่คอร์ดเพราะเขาตกหลุมรักแม่ของเขาเขาจึงละทิ้งความเป็นไปได้ที่จะเป็นอมตะ เขาตั้งรกรากอยู่ในเมืองกักเชอแม้ว่าพ่อของเราจะได้รับคำชมแต่พ่อของเราก็อ่านบทกวีและหนังสือสัมผัส ปรากฏว่าเป็นเช่นนั้นหลี่โมยังกล่าวต่อ หากฉันไม่ช่วยเพื่อนในครั้งนี้ ฉันเกรงว่าเด็กหญิงและหลานชายจะเข้าใจผิดกันหมด ท้ายที่สุดแล้วทั้งสามคนก็มีชีวิตอยู่มาสามร้อยปีแล้ว ต่างจากเด็กทั้งสองตรงที่พวกเขาไม่รู้ว่าตนสูงแค่ไหน แม้ว่าเสื้อผ้าของคิงมูจะแปลกและแยกไม่ออกต่อหน้าเขาแต่ขอบเขตที่น้อยที่สุดก็เพียงพอที่จะอธิบายทุกสิ่งได้ บุคคลนี้น่าจะเป็นอมตะในสวรรค์ และคราวนี้เขาควรจะมองหาลูกศิษย์ที่มีคุณสมบัติดีเยี่ยม อย่างไรก็ตามหัวใจของกัวฟูอยู่ที่ชาว ดับเบิลยู ดังนั้นแม้ว่าคิงมูจะรู้ว่าเขาเป็นนางฟ้าแต่เขาก็ยังเรียกเขาว่าเป็นเพื่อนลัทธิเต๋า คิงมูมองไปที่คนวัยกลางคนสามคนที่อยู่ตรงหน้าเขา แม้ว่าคำพูดของเขาจะสุภาพแต่เขาก็ปกป้องคนหนุ่มสาวสองคนที่อยู่ข้างหลังเขาอย่างมั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวโน้มครึ่งวงกลมที่พวกเขาสร้างขึ้นดูเหมือนจะค่อนข้างกลัวการยิงของเขา คิงมูเป็นคนตลกนิดหน่อยลิชอไม่เข้ากันและกัวฟูก็ไม่พอใจกับนางฟ้าบนสวรรค์เช่นกัน แม้ว่าพ่อของพวกเขาจะรักษาความสามารถของนางฟ้าไว้ แต่ก็น่าเสียดาย ดูเหมือนนะว่าพ่อของพวกเขาไม่มีสถานะอยู่บ้านเลย นี่เป็นกรณีนี้อย่างแน่นอนการรวมกันของชาว ดับเบิลยู และเผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่ว่าความสามารถของเผ่าพันธุ์มนุษย์จะยอดเยี่ยมหรือไม่ก็ตาม ผู้ชายคนนี้มักจะได้รับความเคารพอย่างที่เขาสมควรได้รับเสมอ ลี่โมยังกำหมัดแน่นและพูดว่าแม้ว่าเขาจะไม่มีพรสวรรค์ในเวลานั้น แต่เขายังคงมีบะหมี่เส้นเล็กๆอยู่บ้างในเมืองกักเชอถ้าดาโอโยไม่ต้องการที่จะยอมแพ้ทำไมมายุ่งในบ้านของฉันสักพักล่ะ ครอบครัวของกุ๊กลี่นั้นผอมกว่านิดหน่อยเหรอ น่าเสียดายที่เขาได้พบกับคิงมู แล้วถ้าฉันไม่ให้ล่ะ